สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์ทัศนะของคุณชัชรินทร์ชัยวัฒน์นะครับซึ่งเป็นคอลัมน์ที่ตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ฉบับวันที่ ยี่สิบสอง เดือนตุลาคมปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ให้ชื่อว่าอาชญากรรมในโลกเสมือนจริง เนื้อหาใจความเนี่ยคุณชัชรินทร์เริ่มต้นอย่างนี้นะครับ พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์กับพวก IO หรือที่เรียกกันว่าพวกด้อมนู่นด้อมนี่ที่ชอบเข้าไปแสดงความคิดความเห็นอยู่ในเพจ ในเว็บไซต์ต่างๆเนี่ย ไอ้คนกลุ่มนี้มันจะเป็นคนกลุ่มเดียวกันเป็นญาติสนิทมิตรสหายกันแบบประเภทสายสะดือติดกันหรือเปล่า อย่างไร ก็ยังมิอาจสรุปได้นะครับ แต่ว่าโดยพฤติกรรม โดยทัศนคติแทบจะไม่ได้ผิดแผกแตกต่างไปจากกันเลยนะครับหรืออาจจะถือว่าเป็นพิมพ์เดียวกันเลยก็น่าจะได้คือเป็นพวกที่มีความสนุกสนานเมามันกับการทำร้ายการทำลายผู้อื่นเพื่อตอบสนองผลประโยชน์ของตัวกูเองนั่นแหละเป็นสำคัญ อย่างครั้งหนึ่งที่พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยมันออกล่าเหยื่อ ต่อโทรศัพท์มาถึงอันตัวข้าพเจ้าเอง แล้วก็ส่งเสียงตามสายว่าขอพูดกับคุณชัชรินทร์ด้วยท่าทีสุภาพเรียบร้อยในช่วงแรก แต่ครั้นเมื่อถามกลับไปตามปกติว่าใครต้องการพูดด้วย มันก็เริ่มบ่ายๆเบี่ยงเบียงย้ำอยู่นั่นแหละว่าขอพูดกับชัชรินทร์คราวแล้วคราวเล่า ตัวเราก็เลยต้องถามกลับไปครั้งแล้วครั้งเล่าอีกเช่นกันว่าใครพูด สุดท้ายไอ้ คอลเซ็นเตอร์ มันก็เลยระเบิดอารมณ์ด้วยคำพูดคำจาแบบวรรคต่อวรรคคำต่อคำประมาณว่าไอ้แก่เอ้ยกูกำลังถามมึงไม่ใช่มึงเนี่ยมาถามกู เสร็จแล้วมันก็วางหูโครมใหญ่ไป ด้วยความมึน และก็งง รวมไปถึงความรู้สึกเจ็บปวดรวดร้าว ที่จู่ๆเนี่ยโดนใครก็ไม่รู้มาขู่ตะคอก มาด่าว่ามาด่าทอหาว่าเราเนี่ยเป็นไอ้แก่ทั้งๆที่ก็แก่แล้วแล้วก็ชราแล้วจริงๆแหละ แต่การที่มันสำรากและขากถุยออกมาแบบชนิดตีหัวเข้าบ้านไม่ยอมเปิดโอกาสให้ได้ด่าตอบเลยแม้แต่นิดเนี่ย มันก็เลยออกจะตังหงิดตังหงิด เกิดความขุ่นความมัวในอารมณ์ความรู้สึกอยู่มั่งเป็นธรรมดา และอาจจะด้วยความรู้สึกประมาณนี้ เลยทำให้นับจากนั้นเนี่ยไม่อยากจะเปิดโทรศัพท์มือถืออีกต่อไป ด้วยเหตุผลเพราะไม่ต้องการให้พวก คอลเซ็นเตอร์ เนี่ยมันโผล่เข้ามาคอมเมนต์มาปรุงแต่งอารมณ์ความรู้สึกของตัวเราได้ง่ายๆส่วนพวก IO เนี่ยยังไม่ถึงกับต้องเจอด้วยตัวเองเพราะว่าไม่ได้มี Facebook Facebook Twitter Twitter เหมือนใครเขาอะนะครับ อาจจะมีพวกที่เล็ดลอดเข้ามาคอมมงคอมเมนต์ในข้อเขียนบ้างบทความแต่ละเรื่องบ้างแต่ละสัปดาห์อยู่บ้าง แต่ก็ไม่ถึงกับหนักหนาสาหัสแบบประเภททัวร์ลงอะไรทำนองนั้น แต่ถึงกระนั้นเนี่ยเท่าที่ลองตรวจสอบติดตามดูขบวนรถทัวร์รถกระบะรถซาเล้งที่เข้าไปถล่มใครต่อใครในแต่ละแห่งแต่ละที่ มันก็น่าจะเป็นประเภทเดียวกับไอ้พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์นั่นแหละท่าน คือพวกที่ชอบสนุกสนานเมามันกับการสร้างความเดือดร้อนสร้างความเจ็บปวดรวดร้าวให้กับผู้อื่นเพื่อสนองตอบผลประโยชน์ของตัวกูเอง หรือของผู้ที่สั่งให้กูเชียร์กูด่าว่าด่าทอใครๆก็แล้วแต่ อย่างพวก IO ที่ถูกสั่งให้เชียร์อเมริกาเชียร์ยุโรปเชียร์พวกพรมเช็ดเท้าทั้งหลายเนี่ย แล้วก็หันมาด่าใครก็ตามที่ยืนอยู่ข้างจีนข้างรัสเซียด้วยความขยันหมั่นเพียรเป็นอย่างยิ่ง ขณะที่กองทัพอิสราเอลตอบโต้เอาคืนขบวนการฮามาสที่บุกไปโจมตีประเทศของตัวเองด้วยการทิ้งระเบิดยิงจรวดเข้าใส่บรรดาพลเรือนผู้ไม่รู้อิโนอิเนในเขตฉนวนกาซาจนพวกเด็กๆเนี่ยตายไปห้าร้อยคนถึงเจ็ดร้อยคนเข้าไปแล้ว ผู้หญิงคนแก่คนชราอีกไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ แต่สิ่งที่พวก IO มาแสดงอารมณ์แสดงความรู้สึกของมันออกมา โดยการโพสต์ความเห็นเอาไว้ประมาณว่าดีแล้วฆ่าให้สูญพันธุ์ไปเลยบ้างอยู่ดีไม่ว่าดีอะไรทำนองเนี้ย อันนี้ต้องเรียกว่าอะไรมันช่างจะโหดเลวทรามบัดซบ น่าสังเวชน่าทุเรศเท่านี้เนี่ยย่อมไม่มีอีกแล้ว คือไม่ว่าจะเป็นชีวิตของชาวอิสราเอลหรือว่าชีวิตของชาวปาเลสไตน์ก็ตามเนี่ยต่างก็เป็นชีวิตไปด้วยกันทั้งนั้นนะครับ ไม่ว่าชาวอิสราเอลที่ต้องตายเพราะพวกฮามาส หรือว่าชาวปาเลสไตน์ที่ต้องตายเพราะกองทัพอิสราเอลก็ตามเนี่ยย่อมเป็นอะไรที่น่าหดหู่น่าเสียอกเสียใจน่าเศร้าสลดไปด้วยกันทั้งสิ้น ไม่ใช่เป็นสิ่งที่น่าปลาบปลื้มเลยแม้จะอยู่ฝ่ายเดียวกับตัวกูเองก็เถอะแต่ด้วยความหยาบความถ่อยของอารมณ์และความรู้สึกอันมีพื้นฐานมาจากผลประโยชน์ของตัวกูเองเป็นหลักนั่นเอง มันเลยทำให้ทั้งพวก IO และพวก คอลเซ็นเตอร์ เนี่ยต่างก็ ไม่ลังเลใจที่จะประกอบอาชญากรรมในลักษณะที่ไม่ได้ผิดแผกแตกต่างไปจากกันสักเท่าไหร่ พร้อมที่จะสนุกสนานเมามันกับความทุกข์ความเดือดร้อนของผู้อื่นแม้จะต้องปลิ้นปล้อนหลอกลวงต้องโกหกต้องนำเสนอข้อมูลอันเป็นเท็จต้องอ้างโน่นอ้างนี่อะไรก็ตาม การประกอบอาชญากรรมของพวกแก๊ง คอลเซ็นเตอร์ กับพวก IO เนี่ย ไม่ว่าจะโดยผิดกฎหมายหรือผิดในทางศีลธรรมจึงเป็นอะไรที่อันตรายต่อสังคมเป็นอย่างยิ่ง จนไม่ถึงกับน่าแปลกใจอะไรมากที่จู่ๆเด็กๆผู้ที่แทบจะไม่รู้ประสีประสาอายุแค่สิบสี่ปีเนี่ย เกิดความสนุกสนานเมามันขึ้นมาบ้าง หันมาคว้าอาวุธปืนออกไปกราดยิงใครต่อใครด้วยอารมณ์และความรู้สึกที่ไม่ได้แตกต่างไปจากพวก คอลเซ็นเตอร์ หรือพวก IO มากมายสักเท่าไหร่นัก นั่นคือเพื่อตอบสนองผลประโยชน์ ตอบสนองความสะใจความเมามันของตัวกูเองอันเนื่องมาจากแบบอย่างตัวอย่างที่ปรากฏให้เห็นอยู่ในโลกโซเชียลโลกเสมือนจริงทั้งหลายอย่างชนิดเต็มตาเต็มตีนแต่ก็ยังไม่สามารถขจัดกวาดล้างได้เลยด้วยเหตุเพราะทั้งกฎหมายและศีลธรรมต่างก็ตกอยู่ในอาการเสื่อมโทรมไปด้วยกันทั้งสิ้นทั้งปวงนั่นแหละ